มันมารับเลย เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเอาไอ้ เยอะวันเนี้ย อ่ามันมารับเลย มาอ่า มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแบ่งให้มัน เพราะว่ามันมีเยอะ มา
ดำมามาดำ
มา
เอาไปไว้ห่างอ่ะ
เนี่ยมา
อ่าไป
เนี่ยอ่ะไหนไหนเนี่ยเนี่ย
มาห่างห่างกันไอ้ดำไม่เกรงใจ
นี่
ดำมากินได้ดิ
มามา อ่ะ อ่ะ เยอะแยะหมด อืม นี่นั่นเลย ให้กินชามนี้ไม่กินไปกินชามโน้นอ่ะ ไปแล้ว อะไรนะ
ตายฝ่ามือมั้ง
ไม่เห็นทำไม
อู้แยกตัวเบลเลอร์เลย
ฮะ
ตัวเบลเลอร์เลยตายแบบนี้ เออเนื้อแดงแน่เลยเนี่ย
โอ้โหมันโหดจริงเว้ย
บอกเขาวันนี้สอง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 อันแล้วเว้ย ไอ้นี่ไอ้ตัวฝานี่ตัวใหญ่เลยเนี่ย
เลอ
เออ
โอ้โห ภูมิที่ดียิ่งยิ่งขึ้น แล้วถ้าเกิดมีโอกาสทำบุญทำทานก็จะ อุทิศส่วนกุศลไปให้ โอ้ให้ไอ้สองตัวก็ไปเมื่อกี้นะ ไอ้เป้เบาหวิวไปเลยเบาไปเยอะ เออ โอ้ โหเมื่อกี้ยังดังอยู่ มามา กดแล้วมาเราเราแหละ อืม อืม มาแล้ว
เอานี้ให้ตัว
อย่างเงี้ยนะนะ
เออเอ๊ะของของคุณของคุณไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีแล้วหมด
อ๋ออยู่ในนี้โอเค อ๋อจะมาอยู่นี่
ไอ้นั่นไปหน่อย
เออ เอา เอาเอาเอานี่ด้วย อันนี้คือของเหลือ แต่ก็ยังทำไมนี่
ว้าย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปล้าง
อร่อย
เลอะเลย
มันเหนียวไง อ่านี่มีแม่ลูกอ่อนด้วยเฮ้ย รู้เป็นบทเรียนแล้วว่าไอ้ว่าไอ้ข้าวเหนียวใส่ไม่ได้ อ๋อนี่ตัวแม่เหรอเอออ๋อได้กินนะ มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวล้างชามเดียว แหม จักโคนี่เอาใจน่าดูนะเดี๋ยวนี้อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก็เหนียวต่อบัญชา เดี๋ยวก็เหนียวพอใส่ก็เหนียวต่อ เอาสามอันเลยให้ตัวแม่มันด้วยเดี๋ยวเนี่ยเนี่ย เนี่ย
มามา
มันนี่ ยังมี พอมีได้ ตอนนี้เป็นบทเรียนแล้วห้ามใส่ข้าวเหนียว ไอ้ข้าวเหนียวมันเหนียวจริงๆ เละเละตุ้มเป๊ะเลยต้องไปซัก
หมดแล้วใช่ไหมต้องแบ่ง
ซัก เอาไอ้เอาเอาเอานี่ไอ้ ใหญ่ใหญ่พอได้ไอ้ไอ้นี่ได้อีกอะ
ฮะ
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่นี่นี่ก็แบ่งอันนี้ก็ได้อีก
โอ้มันจะกินไหวไหม สี่
เอาขนมขนม อันนี้ก็แบ่งให้ตัวแม่หน่อยนึง นะเพราะนี่มันเยอะ เอาที่เทดีกว่าถ้าเราตักมันมันไปเละเละ
แต่อันที่ไม่ค่อยเละ
อ๋ออ๋อไอ้ไอ้แม่ได้กิน
มา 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 อืม นี่อ่ะ นี่อ่ะ
เออเออ
แน่แน่แน่ เอ้ยนู่นมึงเซอร์เดี๋ยวอดกินนะมึง เย้ยยับโค้งอะนะว่าแล้ว
นี่มันไม่เคยกิน ข้าวมันเหนียวไง
เออมันติดเพดานมัน
เฮ้ยมันติดเลย โอ้ยดูดู
กินตะปูมตะปาไม่ติดเพดานแต่ไอ้เนี่ยกินไม่ติด
เออ เฮ้ยยาโคมันได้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 ส่วนส่วนแบ่งนี้ไปเว้ยได้ได้ได้เนื้อไก่เยอะ เออฉลาดเอง อ๋อ
นี่มันเลือกนะ โอ้ยนี่รถลากเจ๊เห็นเต็ม สงสัยรถเสีย
เอองี้ก็ต้องเผื่อไปนี้แต่ว่ามีตัวแม่นี่มีตัว มีลูก
เฮ้ยได้ละหลุดหลุด
ลูกเฮ้ยลูกที่หายข้าว เฮ้ยแต่วันนี้ไอ้นี่ยาโคไม่ติดเว้ย
อันนั่นไอ้ อัน
ไอ้นี่ติด
นี่ติด นี่เดี๋ยวอ่ะอันนี้อ่ะ
เอาเคาะอุด
เนาะ จะติดหรือเปล่า ไปล้าง เดี๋ยว
โอ้โหที่โครงบาเลยวะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เอามาเผื่อ ติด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 แต่ว่าลูกหลายตัววะ
อืมต้องดูนม ที่มันใช้
คนเนี่ยเนี่ยนมมันแบบนมแบบ ถูกดูดหมดเลย
ไอ้นี่ไอ้โจ๊กของไอ้
เออ
เสือไว้
ลองดูเผื่อมันจะกินได้ หวังว่ามันคงไม่ตามเรานะกลัว
ตามเดี๋ยวก็ปิดประตูไล่ขับ เดี๋ยวผมจะ
จอดไว้นอกไม่หายมั้ง
แบบไม่หายแบบ
หายแล้ว ว่าตอนนี้ จอดนอกดีกว่าไม่เป็นไรหรอก เดินไปเย็นดีกว่า
เดี๋ยวมา ไปนำหน้าไป โอ้ย ไป ไปไปไป มาไป เดี๋ยวยักษ์โค้งมา มัน เหลือโอ้โหนกกระจาบ อย่างเงี้ยนาข้าวมันจะไปเสีย แต่ก็ไม่มากแค่ไหนเพราะกินน้อยโอ้โหเป็นลังเลย
ไอ้แบบนี้น่าจะมีรังผึ้งนะ
อืม พึ่งวี เอามา
ไอ้นี่มันมันรุนมันอยู่นี่เลยวะนี่
ฮะ
เนี่ย
เอา โอ้ยน้ำมันมันดำจริง ฮะ
โอ้มันกินหมดเหมือนกันเว้ย
เฮ้ยแล้วอีกถ้วยนึง
เนี่ย
อ๋ออ่ะล้าง ล้างก่อน อะไรดูยังไง
นี่ผมผมผมเปิดนี่อีกแผ่นหนึ่ง
เลยอ๋อ
เออเป็นอีกตัวคล้ายๆเป็นสีน้ำตาล
ไอ้สีน้ำตาลแล้วก็ลูกไอ้ไอ้ยักษ์โค้งเนี่ย
นี่พื้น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 มันผุไงผมก็เปิดไปอีกแผ่นหนึ่ง
อืม
เย้ได้สองตัว
อืม ยักษ์โค้งไม่เอานะ
นี่นี่
เรากินอิ่มแล้วเนี่ยมาตามเราอีกเนี่ยตี
เฮ้ยโอ้โหมันมาได้ไงโค้ลูกเองเปล่า
อืม นี่ยักษ์โค้ง
โอ้ แบ่งสมบัติกันลงตัวและมีสองตัว
เอา ผู้การลุยดูจนรู้ ว่ามันมีไม่เอาไม่เอานะกลัวกลัว อะไรวะกลัวมา เอากินเข้าไป
กินไปกินไปกินไป
ยักษ์โค้งนี้ไม่ต้องยุ่งเลยเราอะ เออ
ลูกเอกลูกยักษ์โคเปล่า
ไม่เอา เดี๋ยวให้แม่มันกัดแล้ว ทำซ่า
โอ้ยมันซัดนมหมดเลยใช่ไหม
ตัดนมหมดชอบมากพรุ่งนี้ต้องมาเยอะๆนะ
ดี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  โอเค
มันกินนมก่อนเลยแสดงว่าหิวน้ำ
อืมอืม หิวน้ำหิวน้ำ
เพราะว่าลูกมันดูด น้ำมันละ
เออค่อยมีกำลังใจหน่อยวันนี้ สองตัว
อ่า
นี่
ฮะ
ไม่ผมมองไม่เห็นหรอกผมเปิด เปิดอีกแผ่น เอาเริ่มติด
เออ ไม่ติดอันนี้ไม่ติด
ไป
เดี๋ยวยักษ์โค้งแย่งนี่เดี๋ยวเฝ้ามันเดี๋ยว
ไม่
ไม่ได้พอไปปุ๊บ
ยาโก้มานี่มา
เรียกยักษ์โค้งไปเลยนะเดี๋ยวได้ตามไป
ยาโก้มาเร็ว โก้ครับ
นี่เขามีศาลเก่าอยู่เนี่ย เนี่ย นะ ศาลเก่าเลยล้มในระนาดอยู่นี่ เนี่ยศาล
เนี่ยมีตุ่มตรง
ศาลเก่า โอ่งมังกรนะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยโอ่งโอ่งมังกรอย่างดีเลย
โอ่งมังกรไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นโอ่งโอ่งไอ้นั่นอะไรนะโอ่งดินใช่ไหมเนี่ย อันนี้โอ่ง
นี่โอ่งมังกรอันเนี้ย
ไอ้นี่กลมๆนี่อะไรโอ่งมังกร
วงกลมน่ะเหรอ
ดิน
เหรออ๋อ วงโอคีเมน อ่ะเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวฉี่เนี่ย